เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม คนดูทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็อยู่ผมช่อง XENTZ CH กันอีกเช่นเคยนะ โดยในคลิปนี้ครับ ทุกคนก็อยู่ในรายการ About Anime Season Spring ปี 2024 นั่นเองครับ ซึ่งในรายการนี้ครับก็จะเป็นรายการที่ผมนั้น จะมาแนะนำ 10 อนิเมะน่าดูประจำ Season Spring ปี 2024 นั่นเองฮะ ซึ่งใน 10 เรื่องที่ผมได้คัดมาเนี่ย ก็ต้องบอกได้เลยว่ามีอนิเมะให้ทุกคนได้เลือกกันหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี love comedy หรือว่าจะเป็นแนวลึกลับไขปริศนาก็ตามฮะ และเอาละฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราก็ไปดูกันดีกว่าครับว่า 10 อนิเมะที่ผมได้คัดมานั้น มันจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง และจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนกันหรือเปล่านั้น ก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยฮะ มากันที่เรื่องแรกครับ อย่างเรื่องคามิวะเกมนิเวเทรุหรือในชื่อไทยนั่นก็คือเกมอัจฉริยะคนปะทะเทพนั่นเองครับผม ตัวอนิเมะเรื่องนี้ครับก็ผลิตโดยสตูดิโอ Liden Film ที่เนื้อเรื่องครับมันก็จะกล่าวถึง เมื่อเหล่าทวยเทพครับได้สร้างเกมดวลสมองระหว่างมนุษย์และเทพขึ้นนะ ซึ่งเงื่อนไขที่เหล่าทวยเทพได้มีไว้ให้ครับ นั่นก็คือ ถ้าหากมนุษย์คนไหนเนี่ยที่เล่นเกมนี้ชนะเหล่าทวยเทพครบทั้งหมด 10 ครั้ง ก็จะได้รับรางวัลที่แสนพิเศษจากเทพไปนั่นเอง ซึ่งด้วยเหตุนี้ครับมันก็เลยทำให้เด็กสาวที่มีชื่อว่าเลเชครับ เธอเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะไปท้าดวลมันสมองกับเหล่าทวยเทพในครั้งนี้ พร้อมกับเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าเฟย์ครับ ที่เขาเนี่ยก็เป็นที่จับตามองในฐานะ มือใหม่ที่ชนะเหล่าทวยเทพติดต่อกันมาแล้วกว่า 3 ครั้ง โห สุดเกิน ซึ่งเด็กหนุ่มและเด็กสาวทั้งคู่ครับ ก็ได้ตัดสินใจแท็กทีมกันนะ เพื่อที่จะเอาชนะเหล่าทวยเทพให้ได้ครบทั้งหมด 10 ครั้งนั่นเอง ซึ่งการดวลครั้งนี้ครับมันจะมีอะไรรอพวกเขาอยู่ และพวกเขาทั้งคู่ครับจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวหรือไม่นั้น ก็ต้องไปติดตามชมกันนะครับสำหรับเรื่องเกมอัจฉริยะคนปะทะเทพนั่นเอง โดยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ครับก็ได้ฉายให้เราได้รับชมกันในวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็รอติดตามชมกันได้เลยฮะ และมากันกับเรื่องที่ 2 ครับอย่างเรื่องเดกิโซโกะนะครับ โดยตัวของอนิเมะครับก็จะเป็นการผลิตร่วมกันระหว่างสตูดิโอดีนและสตูดิโอมาวีแจ็คครับ ที่ตัวเนื้อเรื่องของอนิเมะนั้นมันก็จะกล่าวถึงอาเลนครับ เด็กหนุ่มที่ชาติก่อนเนี่ยเขาเคยเป็นผู้กล้านะ และก็ได้กลับชาติมาเกิดใหม่ฮะ แต่ทว่าการกลับชาติมาเกิดใหม่ของเขาในครั้งนี้เนี่ยเขากลับไม่ได้รับพรจากพระเจ้าแบบคนทั่วๆไปแต่อย่างใดครับ มันจึงทำให้เขานั้นเป็นได้แค่ความล้มเหลวของวงตระกูลนั่นเอง แล้วก็โดนขับไล่ออกจากตระกูลไปในที่สุดนะ ซึ่งหลังจากนั้นครับตัวของอันเลนเนี่ยเขาจึงได้ตัดสินใจ ที่จะออกไปใช้ชีวิตในดินแดนที่อยู่ห่างไกลออกมาครับ โดยตัวของเขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่าพรสวรรค์และความทรงจำที่เขามีอยู่ในตอนนั้น มันก็คือพลังของผู้กล้าที่เคยกอบกู้โลก และก็เป็นตัวของเขาในชาติที่แล้วนั่นเอง และการเดินทางของอาเรนครับมันจะเป็นยังไงต่อไป ก็ไปติดตามชมกันได้นะครับสำหรับเรื่องเดกิโซโกะ โดยตัวของอนิเมะนั้นก็จะฉายในวันที่ 2 เมษายนนี้เลยฮะ มากันกับเรื่องที่ 3 ครับอย่างเรื่อง Windbreaker โดยตัวของอนิเมะนั้นก็จะผลิตโดยสตูดิโอ Cloverworks ครับ ที่แน่นอนเขาว่าสตูดิโอนี้เนี่ยก็มีอนิเมะดังๆอยู่หลายเรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Spy Family หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพย์หรือ Bocchi the Rock และก็มีเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องครับที่ดังและก็เป็นกระแสเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยครับว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ดูตัวอย่างของ Windbreaker ไปคร่าวๆแล้วครับ ผมก็รู้ได้เลยว่างานของเขาเนี่ยมันดีจริงๆครับ แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยก็ต้องรอดูอนิเมะตัวเต็มอีกทีฮะ โดยส่วนของเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ครับมันก็จะกล่าวถึงซากุระฮารุกะนะ เด็กหนุ่มม.ปลายที่เขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในฝีมือการต่อสู้การชกต่อยของเขาเป็นอย่างมากเลยนะ และเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจครับ ที่จะเข้ามายังโรงเรียนมัธยมปลายที่มีนามว่าฟูริน ซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องการต่อสู้ต่อยตีอยู่ด้วยนะ ซึ่งตัวของพระเอกเราครับที่สนใจเรื่องการต่อสู้ต่อยตีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนณโรงเรียนนี้ เพื่อที่จะมุ่งขึ้นสู่ตัวท็อปของโรงเรียนนั่นเอง แต่หลังจากที่พระเอกของเรานั้นได้เข้ามาณโรงเรียนแห่งนี้ครับ เขากลับพบว่า โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนดั่งผู้พิทักษ์ของเหล่าชาวเมืองเลยนะ เพราะว่ามันมีกลุ่มที่ถูกตั้งขึ้นครับ เพื่อไว้ปกป้องเหล่าชาวเมือง จากอันธพาลแก๊งอื่นๆนั่นเอง ซึ่งเส้นทางการเป็นนักเลงในฝันของซากุระฮารุกะครับ มันก็จะได้เปลี่ยนไปต่อจากนี้ โดยก็ต้องบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะแอคชั่นครับที่น่าจับตามองในซีซั่นนี้ และสำหรับใครที่สนใจครับก็รอระเบิดความมันพร้อมกันได้เลยครับในวันที่ 4 เมษายนนี้นั่นเอง
何気なく差し出した傘が、私の人生を大きく変えることになるとは。
ต่อมากับเรื่องที่ 4 ครับอย่างเรื่องฮานาโนอิคุงโตโคยโนะยะใหม่ หรือในชื่อไทยครับรักติดหนึบของฮานาโนอิคุง โดยเรื่องนี้ครับก็ได้รับการผลิตโดย Eat Fit Studio ที่ตัวของเนื้อเรื่องนั้นมันก็จะกล่าวถึงเด็กสาวม.ปลายอย่างฮินาเซโฮตารุครับ ที่เธอเนี่ยก็ใช้ชีวิตประจำวันแบบคนปกติทั่วไปครับ เพียงแต่ว่าเธอเนี่ยกลับไม่คิดที่จะมีความรักหรือมีแฟนนะ จนกระทั่งวันหนึ่งนั้น เธอก็ได้พบเจอกับหนุ่มหล่อข้างห้องอย่างฮานาโนอิคุง ซึ่งมันก็ได้มีเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับ ที่มันทำให้เขานั้นได้สารภาพรักกับโฮตารุ แบบที่เธอนั้นก็ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยทีเดียว และเรื่องราวอันหวานละมุนระหว่างสาวที่ไม่รู้จักกับความรัก กับหนุ่มที่พร้อมจะให้ความรัก มันก็ได้เริ่มต้นขึ้นต่อจากนี้ ซึ่งก็บอกได้เลยนะครับว่าใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกหวานๆเนี่ย ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ โดยตัวของอนิเมะครับก็จะฉายในวันที่ 4 เมษายนนี้นั่นเองฮะ มากันกับเรื่องที่ 5 ครับ อย่างเรื่องโยซากุระซังชิโนะไดซาคุเซ็น หรือในชื่อไทยนั่นก็คือปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระ ผลิตผลงานโดยสตูดิโอ Silver Link ครับ ที่เนื้อเรื่องนั้นมันก็จะกล่าวถึงอาซาโนะไทโย เด็กหนุ่มม.ปลายที่เขาเนี่ยก็เป็นคนขี้อาย และก็เข้าหากับผู้คนได้ยากครับ ซึ่งคนที่พูดคุยและเป็นเพื่อนกับไทโยได้เนี่ยก็มีเพียงแค่เด็กสาวอย่างโยซากุระมุสึมิ เพื่อนสมัยเด็กเพียงคนเดียวของเขา ซึ่งมันก็ได้มีอะไรบางอย่างนะครับ ที่มันทำให้ไทโยฮะ จะต้องมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลของมุสึมิ อย่างตระกูลโยซากุระ โดยตระกูลนี้เนี่ยก็เป็นตระกูลสายลับครับ ที่ถูกสืบทอดหน้าที่ให้แก่รุ่นต่อรุ่นนะ และนอกจากนี้ครับ ตระกูลโยซากุระนั้นก็ยังเป็นที่หมายตาต่อแก๊งอื่นๆอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวอันแสนว้าวุ่นระหว่างเด็กหนุ่มไทโย กับตระกูลบ้านสายลับนี้นั้น มันก็จะได้เริ่มต้นขึ้นต่อจากนี้ โดยตัวของอนิเมะครับก็จะฉายในวันที่ 7 เมษายนนี้ฮะ
様、素敵だべ。
และต่อมากับเรื่องที่ 6 ครับ อย่างเรื่อง จี้ซังบ้าซังวากากาเอรุ ผลิตโดยสตูดิโอเก็กโคครับ มากันกับอนิเมะที่พล็อตเรื่องสุดแหวกแนวครับ ที่เนื้อเรื่องนั้นมันก็จะกล่าวถึง คุณตากับคุณยายวัย 80 ปีครับ ที่พวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไปวันๆนะ แต่พวกเขาทั้งคู่ครับก็รู้สึกคาใจกับสมัยวัยรุ่นฮะ ที่พวกเขาทั้งสองเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตแบบคู่รัก ไปเที่ยวไปฮันนีมูนอย่างนี้สักเท่าไหร่ครับ สาเหตุเนี่ยมันก็เพราะว่าพวกเขาต้องทำงานหนักอยู่ตลอดนั่นเอง แต่อยู่ๆครับชีวิตของตายายคู่นี้นั้นมันก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงฮะ เมื่ออยู่ๆพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ได้กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง โดยก็ต้องบอกได้เลยว่าทั้งหล่อและสวยน่ารักทั้งคู่เลยทีเดียว ซึ่งเมื่อทั้งคู่ได้กลายเป็นวัยรุ่นอีกครั้งนะ พวกเขาก็ตั้งใจที่จะหาโอกาสไปใช้ชีวิตแบบคู่รักหนุ่มสาวอีกครั้ง และเรื่องราวระหว่างตายายคู่นี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ก็รอติดตามชมกันได้เลยฮะ คือสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ครับก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ฮะ ที่เนื้อเรื่องนั้นก็ต้องบอกเลยว่าหิวใจและก็ใจฟูสุดๆไปเลยฮะ และอีกอย่างเนี่ยพอเนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างที่จะแหวกแนวด้วยเนาะ โดยสำหรับใครที่กำลังหาอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ slow life ใช้ชีวิตชิลๆเป็นวันๆเนี่ย เรื่องนี้ก็ตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยนะฮะ โดยตัวของอนิเมะครับก็จะฉายในวันที่ 7 เมษายนนี้ ยังไงก็รอติดตามกันได้เลยฮะ
昔の人も若返りたいと思ってたってこと。
และมากันกับอนิเมะแนวลึกลับไขปริศนากันบ้างแล้วฮะ อย่างเรื่อง ไคโตะโอโตเมะโตะคามิกาคุชิ หรือเรื่องพิศวงเด็กสาวและเทพลักซ่อนนั่นเอง โดยตัวของอนิเมะครับก็จะผลิตโดยสตูดิโอซีโร่จี ที่เนื้อเรื่องนั้นมันก็จะกล่าวถึง ในเมืองเมืองหนึ่งครับ ที่มีเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะ โดยเนื้อเรื่องครับมันก็จะโฟกัสไปที่โองาวะซุมิเรโกะ พนักงานสาวจากร้านหนังสือแห่งหนึ่งนะ ที่วันหนึ่งครับเจ๊แก อยู่ๆก็ได้ไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่งนะ ที่มันทำให้เธอนั้นได้กลับกลายเป็นเด็กอีกครั้งนั่นเอง และในวันต่อมาครับเจ๊แกเนี่ยก็ถูกช่วยเหลือ ให้เธอได้กลับไปเป็นร่างปกติอีกครั้ง โดยเพื่อนร่วมงานของเธอครับอย่าง อาดาชิโนะเรน ซึ่งหลังจากที่เขาเนี่ยได้ช่วยเจ๊แกไว้นะ เจ๊ซูมิเรโกะครับก็เลยต้องร่วมมือกับเรน เพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาจากสิ่งลี้ลับต่างๆภายในเมืองนี้นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ครับก็ถือว่าเป็นอนิเมะแนวลึกลับไขปริศนาอีกเรื่องเลยนะที่น่าติดตาม เดี๋ยวถ้าจะถามว่าผมติดตามเรื่องนี้ทำไมเนี่ยเหรอ อ๋อ มันก็เพราะว่าเจ๊เด็ด และสำหรับใครที่สนใจก็รอติดตามชมกันได้เลยนะฮะ ในวันที่ 10 เมษายนนี้ ต่อมากันกับเรื่องที่ 8 ครับ อย่างเรื่อง Viralhits หรือนักสู้ทูเปอร์ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะครับ จากต้นฉบับมังฮวา ที่ผู้คนนั้นก็นิยมกันไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้ โดยตัวของอนิเมะครับ ก็จะผลิตโดยสตูดิโอ โอกุรุโตะโนโบรุ ที่เนื้อเรื่องครับมันก็จะกล่าวถึง ยูโฮบิน เด็กหนุ่มม.ปลายนะ ที่ชีวิตของเขาเนี่ยก็ช่างน่าสงสารครับ ทั้งเรื่องการเงินที่ค่อนข้างจะลำบาก รวมถึงที่เขานั้นก็มักจะถูกกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำอีกด้วยนะ แต่มันก็ได้มีความบังเอิญเกิดขึ้นครับ เมื่ออยู่มาวันหนึ่งเนี่ยยูโฮบิน เขาได้ไปมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนคนหนึ่งครับ ซึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังชกต่อยกันอยู่นั้น กล้องก็ได้บันทึกวิดีโอครับ และคลิปก็ถูกอัปโหลดลงโดยอัตโนมัติ และหลังจากที่คลิปนั้นได้ถูกอัปโหลดลงไปครับ ผู้คนนั้นก็ต่างสนใจและคลิปมันก็ได้ไปเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนเลยนั่นเอง ซึ่งยูโฮบินที่เห็นอย่างนั้นครับ เขาก็เลยตั้งใจที่จะเป็น content creator ไปท้าต่อยกับพวกนักเลงหรือคนที่เก่งกว่าเพื่อหารายได้นั่นเอง และเรื่องราวของยูโฮบินมันจะเป็นยังไงต่อไปครับ ก็รอติดตามชมกันได้ในวันที่ 10 เมษายนนี้
先輩。
ต่อมากับเรื่องที่ 9 ครับ อย่างเรื่อง Kaijuno8 หรือไคจูหมายเลข 8 นั่นเอง โดยเจ้าของอนิเมะเนี่ยก็จะผลิตโดยสตูดิโอ Production IG ครับ ที่เนื้อเรื่องนั้นมันก็จะกล่าวถึง เรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นครับ ที่ก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการปรากฏตัวของไคจูสูงที่สุดในโลก และทางการของญี่ปุ่นนั้นจึงจัดตั้งกองกำลังปราบไคจูขึ้นครับ เพื่อที่จะต่อกรกับพวกมันนั่นเอง โดยเนื้อเรื่องครับมันก็จะโฟกัสมาที่พระเอกของเราครับอย่าง ฮิบิโดะคาฟกา ชายหนุ่มผู้ที่มีความใฝ่ฝันว่าสักวันเนี่ยเขาจะต้องเป็นหนึ่งในสมาชิกกองกำลังปราบไคจูให้ได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วครับเขากลับไปไม่ถึงฝันนะ และก็ต้องมาทำงานเก็บกวาดซากไคจูไปซะงั้น แต่ทว่าจุดเปลี่ยนชีวิตของคาฟกานั้นมันก็มาถึงครับ เมื่ออยู่ๆเขานั้นได้ถูกสิ่งมีชีวิตปริศนาเข้าสู่ร่างกาย และมันก็ทำให้เขาครับเปลี่ยนร่างไปเป็นไคจูนั่นเอง ซึ่งนี่ครับมันก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้คาฟกานั้นได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในกองกำลังปราบไคจู พร้อมกับโค้ดแมนว่าไคจูหมายเลข 8 โดยเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยครับว่าเป็นอีกเรื่องนะที่แฟนๆนั้นก็ต่างรอคอยกัน และก็รับชมความเดือดความมันพร้อมกันได้ในวันที่ 13 เมษายนนี้ฮะและในที่สุดครับก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันนะ โดยเรื่องนี้เนี่ยก็จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Kimetsunoyaiba Hashira เกโกะเฮน หรือว่าดาบิก้าอสูรซีซั่น 4 ภาคการสั่งสอนของเสาหลักนั่นเอง ผลิตโดย Ufotable เช่นเคยฮะ โดยในเรื่องเนี่ยมันก็จะสานต่อจากภาคที่แล้วครับ หลังจากที่พวกทันจิโร่เนี่ยได้ไปหมู่บ้านช่างตีดาบเนาะ โดยในซีซั่นนี้ครับทันจิโร่และก็รวมถึงพวกคนในหน่วยดาบพิฆาตอสูรทุกๆคนเนี่ย ก็ต้องไปทำการฝึกกับเหล่าเสาหลักครับ เพื่อเตรียมเผชิญหน้ากับมูซันและเหล่าอสูรนั่นเอง และก็ต้องบอกได้เลยครับว่าการฝึกฝนของท่านเสาหลักแต่ละคนนั้น ก็มีแต่อะไรที่สุดหินกันทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งพวกทันจิโร่จะสามารถผ่านแบบทดสอบต่างๆของเหล่าเสาหลักไปได้ไหมนั้น ก็ต้องรอติดตามชมกันครับในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ ก็เรียกได้ว่าฉายในช่วงท้ายซีซั่นเลยนะ เอาละครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายการแนะนำอนิเมะน่าดูประจำซีซั่นสปริงปี 2024 นี้ ซึ่งทุกคนครับสนใจเรื่องไหนหรือเล็งเรื่องไหนกันไว้แล้วเนี่ย ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกผมกันด้วยนะฮะ หรือว่าจะมาแนะนำอนิเมะน่าดูเรื่องอื่นๆ ที่ผมเนี่ยไม่ได้คัดมาก็ได้นะ มาบอกมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้นะ และสุดท้ายครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนะนำอนิเมะแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม